ครับสวัสดีครับอ่าก็พบกับตัว Hybrid Talk นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูหุ้น อ่า JMT กันนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามา เอ่อเข้าหัวข้อกันก่อนเลยทีเดียวนะครับอ่าก็ตัว JMT นะครับ ต้องเรียกว่า อ่าลักษณะงบของเขาเนี่ยนะครับ มันมีความไม่เหมือนเพื่อนอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ จะเป็นเงินให้งบมันหน้าตาออกมาเนี่ย มันจะเหมือนพวกอ่าหุ้นให้สินเชื่อ แต่ว่าลักษณะทางบัญชีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยจุดเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มจากการที่ อ่าเขาไปซื้อหนี้มานะครับ เงินที่ไปซื้อหนี้มาเนี่ยจะบันทึกอยู่ในรายการที่ชื่อว่าเงินให้สินเชื่อนะครับ จากนั้นเงินให้สินเชื่อเนี่ยนะครับเขาจะจับคูณกับเอ่อ อี ไอ อาร์ อาร์ นะครับ ก็คือเขาประมาณว่า เอ่อสินเชื่อก้อนเนี้ยนะครับให้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะจับคูณ อี ไอ อาร์ ปุ๊บได้ดอกเบี้ยรับเลย เห็นนะครับว่ายังไม่ได้เก็บเงินสดเลย แต่ว่ารับรู้รายได้ดอกเบี้ยมาแล้ว นะครับ จากนั้น แต่ว่ายังไม่ได้ตังค์เนาะก็ออกมาเป็นดอกเบี้ยค้างรับรอไว้ก่อนนะทีนี้ พอรับรู้รายได้แล้วนะครับ ขั้นต่อมาก็คือเราก็ไปทวงตังค์นะว่าเก็บเงินได้เท่าไหร่ สมมุติเก็บเงินได้มานะครับ เงินก้อนที่ได้เนี่ยจะมาหักดอกเบี้ย อีกส่วนหนึ่งก็เอามาหักเงินต้นนะครับ อ่าก็คือเงินให้สินเชื่อลดลง ดอกเบี้ยลดลง แปลงร่างออกมาเป็นเงินสดนะครับ ทีนี้ มันจะมีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับสำหรับธุรกิจเนี้ย ก็คือถ้าเกิดคุณสามารถทวงหนี้ได้ เกินมากกว่า เอ่อเงินต้นนะจากนั้นมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่ากำไรจากเงินให้สินเชื่อจากการซื้อลูกหนี้ ก็คือคุณทวงจนมันหมดเงินต้นแล้วอะนะครับ ทีนี้ถ้าเราทวงต่อได้อีก มันก็จะกลายเป็นอ่าเขาเรียกว่ากำไรจากการทวงหนี้นะฮะ อ่าต่อมาเนาะนะครับก็แต่ถ้าเราทวงได้น้อยกว่าที่ประมาณการประมาณการคืออะไรก็คือที่เราคูณ อี ไอ อาร์ อาร์ ตั้งแต่การรับรู้รายได้เนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าหนี้สงสัยจะสูญเข้ามานะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเกิดถ้าเกิดเจอรายการหนี้สงสัยจะสูญเยอะๆเนี่ยก็ให้รู้ไว้ก่อนเลยว่าตัว ไอ้หุ้นตัวนั้นน่ะมันทวงหนี้ไม่ได้ตามแผนนั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้หุ้นประเภทเนี่ยนะถ้ารับรู้รายได้แบบนี้ดูง่ายๆสุดก็คือดู อาร์ โอ เอ ของบริษัทเนี่ยให้มันคงที่ถ้ามันลดลงแปลว่าอะไรแปลว่าสินทรัพย์ของ เอ่อบริษัทนั้นน่ะทำรายได้แล้วก็ทำกำไรกลับมาได้แย่ลงนะอ่าทีนี้มาดูตัว ผลประกอบการนะคร่าวๆนะ ถามว่ามีกำไรไหมก็มี มีกำไรทุกปีเนี่ยพันเจ็ดสองพันแต่ก็เริ่มมีความลดลงเนาะเมื่อกี้เราบอกว่าให้ดูที่ อาร์ โอ เอ เนาะ ผลตอบแทนจากสินทรัพย์ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับจาก เจ็ดจุดหก ลงมาเหลือ หก นะไตรมาสหนึ่งก็ลงมาเหลือแค่ ห้าจุดเจ็ดห้า แปลว่า ลูกหนี้แล้วก็เงินให้สินเชื่อเนี่ยมันทำกำไรกลับมาเนี่ยได้น้อยลงอ่านี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาเบื้องต้นของ JMT แหละนะทีนี้มาดูตัวเลขนะ อ่าเราก็ต้องแบบอ่าทำ ทำตัวเลขออกมา เองกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค อันนี้รวบรวมมานะครับก็นั่งคีย์อยู่ก็ อ่าเห็นว่าตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ นะครับหลังโควิด ก็ อ่ามีการซื้อหนี้มาทวงเนาะสินทรัพย์ก็ลดลงลดลงแต่ว่า จังหวะที่หุ้นมันกระโดดก็คือปี สองสอง คิว สี่ เนี่ยก็คือมีการซื้อลูกหนี้เข้ามาเนาะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองสอง สองสาม เนี่ยลูกหนี้โตในอัตราที่เร่งตัวมากพร้อมกับตัว รายได้ดอกเบี้ยนะที่มันพุ่ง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 ขึ้นมาก็คือซื้อหนี้ปุ๊บดอกเบี้ยก็จะโตปั๊บซื้อหนี้ปุ๊บดอกเบี้ยโตปั๊บ แต่สัญญาณนะ ตั้งแต่ประมาณ คิว สี่ ปี สองสาม เห็นว่าตัวลูกหนี้มันเริ่มลดลงลดลงลดลงก็คือแปลว่าคุณเริ่มซื้อหนี้ในอัตราที่ลดลงนะ สีส้มๆนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยค้างรับดอกเบี้ยค้างรับคืออะไรคือรับรู้รายได้ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีเงินสดฮะเข้ามาตัด ก็คือเหมือนลูกหนี้ที่มันค้างไว้อยู่ มันมันสัดส่วนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับตัวเงินให้สินเชื่อ เนี่ยฮะ เงินให้สินเชื่อจากเท่าไหร่หมื่นหกเนาะขึ้นมาสองหมื่นหนึ่ง แต่ดอกเบี้ยค้างรับเนี่ยโตจากสามพัน ขึ้นมาเป็น อ่าหมื่นสาม อ่ะก็ถือว่า โตโตโตขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้เป็นหลักพันนะฮะ โอเค ทีนี้ จุดที่น่าสนใจนะครับอีกอันหนึ่งก็คือตัวการตั้งสำรองเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแปลว่าอะไรแปลว่า JMT เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ ทวงหนี้ได้น้อยกว่าที่ประมาณการ พอทวงหนี้ได้น้อยกว่าประมาณการปุ๊บมันก็มีสัญญาณของการตั้งสำรองเนี่ยผลขาดทุนที่มากขึ้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเค ทีนี้ มีอะไรที่ ที่น่าสนใจนะครับ โอเค อ่านี้เป็นดอกเบี้ยค้างรับเนาะเทียบกับเงินให้สินเชื่อก็ จากเดิมอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่า เอ่อทวงได้น้อยกว่าแผนมันจะมีเงินสดเข้ามาตัด ดอกเบี้ยค้างรับได้น้อยลงนะครับ แล้วพอคุณตัดได้น้อยลงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณก็ต้อง มีการตั้งสำรองหนี้เสีย ที่มันมากขึ้นนะครับตั้งสำรองหนี้เสียที่มันมากขึ้น อ่าแล้วก็ อ่าอันนี้เป็น อี ไอ ตัว ไอ อาร์ อาร์ ที่ลองคำนวณดูเนาะ ก็คืออย่างที่บอกเขารับรู้รายได้ก็คือเงินให้สินเชื่อมาคูณ อี ไอ อาร์ อาร์ เลยก็คือเอาดอกเบี้ยรับนะแล้วก็หารด้วยเงินให้สินเชื่ออยู่ที่ประมาณสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อต่อไตรมาสนะครับ ก็แปลว่าซื้อหนี้มาร้อยหนึ่งเนาะก็ประมาณสี่สี่เอ่อสี่สี่สิบหกนะครับ ก็แปลว่าจะรับรู้ทั้งปีก็สิบหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เป็นค่า ไอ อาร์ อาร์ อืม โอเค ดังนั้นจากงบมาเนี่ยนะ ก็คือแสดงให้เห็นเลยว่า ตัว JMT เนี่ยกำลังเติบโตในอัตราที่ช้าลง แล้วก็ ภาพรวมของการเก็บหนี้ เราเห็นเห็นภาพว่าเก็บหนี้ได้ ช้าลงกว่าแผนสัญญาณจากดอกเบี้ยค้างรับที่มันสะสมมากขึ้นมากขึ้น เร็วกว่าเงินให้สินเชื่อนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ คุณทวงหนี้ที่มันเกินเงินต้นน่ะ ได้น้อยลง ก็คือดูได้จาก ตัวกำไรจากการทวงหนี้ที่มันน้อยลงเรื่อยๆทุกไตรมาส แปลว่าอะไรก็คือซื้อหนี้มาร้อยบาทแต่ว่าไอ้ เงินที่เกินได้ทวงเกินร้อยอ่ะ มันน้อยลงอ่านี่ก็เป็นสัญญาณที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะว่า อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะคือพื้นฐานค่อนข้างซึมลงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกราฟเดี๋ยวขอ แชร์ให้ก่อนนะครับ
กราฟหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่ะโอเคครับ กดแชร์
ได้ไหม
ได้ครับสักครู่นะครับหาหน้าจออยู่โอเคครับ
ครับ
เห็น
อ่ามาแล้วครับ
JMT นะครับ JMT นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าดูจากเอ่อที่อาจารย์พัฒได้พูดเอาไว้นะครับ ก็เรียกว่ากำไรนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะ drop ลง นิดหน่อยนะแต่ว่าตัวเทคนิคครับผมว่ามีความน่าสนใจอย่างหนึ่งครับอาจารย์คือราคาของ
ครับ
JMT ครับแม้ว่าจะเป็นขาลงก็จริงนะครับนะ เอ่อเราเห็นรูปทรงของราคานะครับลงมาบริเวณโซนแนวรับสำคัญที่มีนัยยะ ซึ่งรูปทรงเนี้ยนะครับเป็นรูปทรงที่อาจจะ ใกล้เคียงหรือคล้ายๆนะครับนะกับ Double Bottom ได้นะครับนะซึ่งอาจจะมีฉลับไปบ้างแต่ว่ามันเป็น
อ่ะ
noise ที่รับได้ถ้าเกิดอยู่ในเกณฑ์ว่าไม่หลุดแปดบาทสามสิบห้าครับยังมองว่าทรงนี้ยังเป็น
อ่ะ
Double Bottom ได้อยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับนะถ้าใครที่เป็นสายโมเมนตัมนะครับแม้ว่าถึงแนวรับแล้วเนี่ยก็ยังอาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะครับโมเมนตัมเชิงบวกครับอาจารย์มองว่าจะเริ่มขึ้นมาได้นะครับต้องทะลุโซนนี้ครับที่เกินทำ high ค้างเอาไว้ นั่นแปลว่ามันสัก สิบห้า บาทกลมๆครับอาจารย์พัฒครับ โมเมนตัมบวกถึงจะเริ่ม comeback หรือ high เกิน previous high นั่นแหละนะงั้นตอนนี้ถึงแนวรับแล้วถ้าไม่หลุดแปดบาทสามสิบห้า ยังคาดหวังหรือ expect ที่จะเป็น double bottom ได้แล้วถ้าทะลุ สิบห้า บาทขึ้นมาได้แปลว่าโมเมนตัมของ JMT กลับมา comeback นะครับในรูปทรงของ double bottom ตรงนี้นะครับนะก็ ไปคาดหวังการ break high แล้วก็ยกตัวขึ้นไปได้หนึ่งทุ่งตัวนะครับอันนี้ก็งั้นง่ายๆก็คือแปดบาทสามสิบห้าอันดับแรกห้ามหลุดนะครับแล้วก็ถ้าไม่หลุดตรงนี้เราขึ้นมาเกินสิบห้าบาทเนี่ยเป็นเป็นสัญญาณ reversal ในในของ JMT ครับ
ครับ โอเคก็โดยรวมแล้วก็ต้องเรียกว่ากำอ่าอยู่ในช่วงที่เรียกว่า พวงนี้ยากนิดหนึ่งนะในเชิงพื้นฐานกราฟก็เป็นขาลงด้วยนะแต่ว่า
ครับ
มันก็มีเรื่องของอ่าการที่เรียกว่าเอ๊ะมันอาจจะทำ double bottom หรือเปล่าก็คือ
อืม
ให้เราได้ลองลุ้นกันดูนะครับ
อืมนะ
โอเคก็สำหรับเดือนนี้นะครับก็เป็นหุ้นอ่า JMT นะครับเดือนหน้าเป็นอะไรก็คอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ